สวัสดีครับชาวไซด์ก้อยทุกท่านนะครับกลับมาเจอผมตรงนี้เหมือนเดิมกับการวิเคราะห์ฟุตบอลเนื้อเนื้อเน้นๆวันละสามคู่นะครับเราเจอกันตรงนี้ทุกวันนะครับแล้วก็เหมือนเดิมตรงนี้ต้องขอบคุณสำหรับพักยกเจ็ดสิบเจ็ดด้วยนะขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับคิดถึงจัดครับวันนี้ขนมาจากลีกพรีเมียร์ลีกอังกฤษล้วนๆเลยสามคู่ดูคู่แรกมาที่เวลาทุ่มครึ่งนะฮะไปดูเบอร์ลี่ครับทีมอันดับสิบเจ็ดนะฮะวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางเชลซีทีมอันดับสามครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเสมอกันสองประตูต่อสองครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับเบอร์ลี่เนี่ยชนะสองแพ้สามครับเกมล่าสุดแพ้เวสต์แฮม สามสอง ครับส่วนทางเชลซีชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดเอาชนะวูฟแฮมตันสามประตูต่อศูนย์ครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับเบอร์ลี่วันนี้ตรงกลางจะมีทางเจดอน แอนโทนีนะฮะปั้นเกมครับดอนหน้าเป้าใช้เป็นเซนเฟลมิงครับตัวเก่งครับส่วนทางเชลซีเนี่ยจะมีชาวเปโตรตรงกลางครับเป็น playmaker นะฮะดูนี้จะได้เลียมดีแลบลงมาเป็นตัวจริงครับก็ต้องบอกว่าเบอร์ลี่อาการน่าเป็นห่วงนะครับพวกเขาชนะแค่สองจากเก้าเกมหลังนะครับแล้วเกมรับเนี่ยโหก็เสียประตูง่ายได้เหลือเกินต้องมาเจอเชลซีที่กำลังเครื่องร้อนเลยนะครับห้าเกมหลังในลีกเนี่ยชนะซะสี่ครับแล้ววันนี้มีเลียมดีแลบลงมาในเกมรุกน่าจะดูสมดุลขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นผมมองว่าเชลซีมาตรฐานดีกว่าน่าจะบุกมาทุบเอาชนะเบอร์ลี่ไม่ยากครับสามประตูต่อหนึ่งครับ คู่ที่สองไปที่แอนฟิลด์กันในเวลาสี่ทุ่มตรงนะครับไปดูลิเวอร์พูลครับทีมอันดับแปดวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางนอตติงแฮมฟอเรสต์ทีมอันดับสิบเก้านะฮะโดยคู่ที่เจอมาเกมล่าสุดเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับ ลิเวอร์พูลชนะสองแพ้สามครับเกมล่าสุดแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้เละเทะเลยครับ สามศูนย์ ครับส่วนทางฟอเรสต์เนี่ยชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดเอาชนะลีดส์ยูไนเต็ดสามประตูต่อหนึ่งนะครับ ไปดูที่ตัวผู้เล่นที่น่าจะลงสนามในวันนี้ครับลิเวอร์พูลน่าจะเหมือนเดิมครับเวียสน่าจะยังได้ลงครับทางซ้ายจะเป็นทางโคดี้กาโปครับโดยหน้าเป้าเป็นทางอูโกเอกิติเก้ครับส่วนทางฟอเรสเนี่ยจะเป็นทางแดนเอนดอยคอยลากเลยครับแล้วหน้าเป้าจะเป็นทางอีกอร์เฮซุสนะครับก็ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลแม้ว่าช่วงหลังจะดูหลุดๆบ่อยๆนะครับแต่ว่าเกมในบ้านของพวกเขาบอกเลยว่าพลาดยากครับเป็นทีมที่เล่นในบ้านดีมากนะครับแล้ววันนี้โอกาสที่จะเรียกความมั่นใจความศรัทธาจากแฟนๆเนี่ยน่าจะ เกมนี้น่าจะเหมาะสมที่สุดครับที่จะเรียกโมเมนตัมครับส่วนทางฟอเรสเนี่ยแม้จะชนะเกมล่าสุดมาแต่ว่าภาพรวมยังไม่น่าไว้ใจนะครับโดยเฉพาะเกมเยือนที่ห้าเกมหลังไม่มีชนะใครเลยเพราะฉะนั้นผมมองว่าลิเวอร์พูลไม่น่าพลาดครับวันนี้เล่นในบ้านด้วยนะครับแล้วก็มีความกดดันใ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 จเยอะด้วยนะว่าน่าจะจัดหนักใส่ฟอเรสเลยสามประตูต่อหนึ่งครับ คู่สุดท้ายเที่ยงคืนครึ่งนะครับไปดูนิวคาสเซิลครับทีมอันดับสิบสี่วันนี้จะเปิดเซนต์เจมส์พาร์คเจอทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมรองจ่าฝูงนะฮะโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยเป็นซิตี้ชนะสี่ประตูต่อศูนย์ไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับนิวคาสเซิลชนะสามแพ้สองครับเกมล่าสุดแพ้เบรนท์ฟอร์ด สามหนึ่ง ครับส่วนทางซิตี้ชนะสี่แพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดก็อย่างที่บอกเมื่อกี้นะฮะชนะลิเวอร์พูล สามศูนย์ ที่เอติฮัดนะครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามในวันนี้นะครับนิวคาสเซิลที่ตรงกลางมีจาคอบเมอร์ฟี่ครับกำลังเล่นดีนะฮะแล้วก็หน้าเป้าเป็นทางนิกวอเตอร์มาเดอร์ครับส่วนทางแมนซิตี้เนี่ยจะมีทางเชเนมี่โดกู กำลังเล่นดีเหลือเกินครับช่วงนี้ แล้วก็หน้าเป้าก็เหมือนเดิมครับเออร์ลิงฮาแลนด์นี่ก็กำลังแบบฮอตเหลือเกินนะฮะก็ต้องบอกว่านิวคาสเซิลแม้ว่าจะแพ้มาสองจากสามเกมหลังทั้งหมดเป็นการแพ้ในเกมเยือนทั้งหมดนะฮะเวลาเล่นในบ้านเนี่ยพวกเขาเหมือนคนละทีมครับแล้วก็สถิติสถิติคือน่ากลัวขนาดไหนครับชนะมาห้าเกมรวดส่วนทางซิตี้เนี่ยแม้ว่าจะชนะมาสวยงามเกมล่าสุดแต่ว่า ส่วนใหญ่มีที่จะเก็บแต้มเนี่ยจะเป็นเกมในบ้านซะส่วนใหญ่เกมเยือนเนี่ยก็มีหลุดๆแพ้ๆให้เห็นบ้างในซีซั่นนี้นะเพราะฉะนั้นผมมองว่าวันนี้ซิตี้ไม่น่าเจองานง่ายครับผมมองว่านิวคาสเซิลอย่างน้อยจะยันแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้สองประตูต่อสองครับสรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับวันนี้วันนี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษล้วนๆเลยนะครับคู่แรกครับเบอร์ลี่ครับจะเปิดบ้านแพ้เชลซี หนึ่งสาม ครับคู่ที่สองครับลิเวอร์พูลจะเรียกโมเมนตัมด้วยการเปิดบ้านจัดหนักใส่ฟอเรสต์สามประตูต่อหนึ่งและคู่สุดท้ายครับที่เซนต์เจมส์พาร์คครับวันนี้น่าจะยัน ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้สองประตูต่อสองครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับ support กันเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราไซก้อยด้วยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลสนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ